เด้อ แปลงนี่เด้อ แปลงนี่แปลงเดียวประมาณน้อยๆ นี่ก็ <coughs> มีสองเจ้าพุ้นเด้อครับ อยู่นี่ นี่ ร่องอ้อยติดกันเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ไผเห็นคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลุงก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเลิก <coughs> หลังจากเสร็จในป่าอ้อยพุ้นละ ลุงจั่งสิได้ไปอัปเดตแนวอื่นให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ในป่าอ้อยซะก่อนเนาะครับเนาะ นี่ล่ะชีวิตของคนงานตัดอ้อยแนวนี้ล่ะ บ่มีไผอยากเกิดมาทุกข์มายากดอกครับ <coughs> นี่ก็เป็นคนงานตัดอ้อยแนวนี้แหละ บ่อยากมีไผเกิดมาเป็นแบบนี้ดอกครับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องลุงมันอีกแล้วครับเด้อ นี่แหละเขาเจ้าตัดอ้อยแปลงเดียวกันนี่สองเจ้าพี่น้องเอ้ย ผมก็เคยเห็นนี่เห็นบ่ เออ รถไต่แถวกันอยู่บักเหิงหนึ่งยังฮู้ โอ้ย ยังก็ตายวะ เบิ่งตี้นี่ เดี๋ยวลุงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สองเจ้า แปลงเดียวนี่สองเจ้าพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ นี่แถวนำลุงนี่เจ้าหนึ่งนี่ เจ้าหนึ่งอีก นี่แถวนำลุงจับนี่ นี่แถวนำคนนี่ตัดนี่ก็เจ้าหนึ่งอีก แต่ว่าติดกัน แปลงเดียวกัน แต่สองเจ้าพี่น้องผมเคยเห็นนี่ล่ะ นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ โอ้ เดี๋ยวลุงสิเปลี่ยนกล้องมาให้เบิ่งทางพี้ พี้ ทางพี้คนกำลังตัดอยู่พี้ก็มี พี้ ลุงกับเฮาก็ได้สองกอง โอ้โห นี่เขาเจ้ากำลังมาตัดอีกนี่ นี่เจ้าหนึ่งนี่ ไล่แถวกันสิตายเมื่อกี้นี่ กำลังฮู้ว่าเจ้าใดเป็นเจ้าใดเนาะครับเนาะ มันติดกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงสิถ่ายไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ไผเห็นคลิปของลุงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องลุงก็ยังเป็นช่องน้อยๆ อยู่เนาะครับเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ไปได้หน่อยหนึ่งเนาะ เขาเจ้าก็เอาของ เอาน้ำเป๊ปซี่ น้ำอิหยังมาแจกเนาะครับเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เขาเจ้าก็เอาน้ำเป๊ปซี่ น้ำอัดลมมาแจก ขนม ขนมนมเนยเนาะครับเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เจ้าของเพิ่นใจดีขนาดพี่น้อง นี่ <coughs> กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นใจดีขนาด นี่
อะไร ถ่ายรูปใครเนี่ย
ถ่ายรูปลงยูทูบ
นี่เหรอ
เอาวงวางให้ผมหน่อยดิ ผมจะเลือกเอา โอเค ผมไม่ได้นะอย่างนี้ ถ้ายกขึ้นสูง
อ้าว เลือกเอา
เออ นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นเอามาแจกพี่น้อง เพิ่นดีดีเด้ ใจดีขนาด
เอามาแจกเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เพิ่นมาแจกทุกคนนั่นล่ะ ได้ทุกคนเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ตัดอ้อยแปลงเดียวนี่ ที่เดียวนี่สองเจ้าเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ คันผู้ใดเห็นอันคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นใจดีขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ลุงก็ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พุ้นละไต่ ลงไปไต่พุ้นละบาดที่นี่ได้ของเพิ่น แล้วก็ลงไปไต่ๆพุ้นละบาดที่นี่ นาเจ้าของพุ้นละ หลังจากเขาตัดมาหน่อยหนึ่งแปลงนี่ครับ ก็สิแล้วคือกันครับ เห็นบ่นี่ ก็สิแล้วแล้ว พุ้นรถคีบอ้อยกับรถขึ้นอ้อยมันมาตามหลังเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น เดี๋ยวลุงสิถ่ายให้ซูมดูนะครับเด้อ พุ้น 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 อยู่ทางพุ้น นี่ละ จักหน่อยก็แล้วเดี๋ยวแปลงนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปปิดกล้องอยู่แปลงใหม่อีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปปิดกล้องอยู่แปลงใหม่อีกเด้อครับเด้อ อย่าฟ้าวรำคาญลุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ได้ ลุงก็บ่มีหยังอัปเดตให้เบิ่งดอก ยังอยู่ในป่าอ้อยอยู่นะครับเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่บางคนก็ตกหน้าตกหยังแหละครับพี่น้อง ทางพี้ เหลือแต่ทางนี่ละบาดที่นี่ ทางพี้ รถอ้อยก็ขึ้นอ้อยนำพี้ เหลืออยู่ทางพี้ พี้ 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 คนเขาเจ้าก็ตัดอยู่เนาะครับเนาะ นั่น ในที่สุดก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เขาเจ้ามารัดกันขอนกันขอนเข้าขอนเข้าแล้วพี่น้อง นี่ ทางนี้ก็ใกล้สิสุดแล้ว ลุงก็นั่งพักผ่อนซะก่อนจักบาด ว่าสิสูบยาอยู่นี่ ลุงว่าสิสูบยา เห็นอยู่นะ เขาเจ้าก็ตัดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ใกล้แล้ว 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 ขอนเข้า ขอนเข้าแล้ว พี่น้องเอ้ย เห็นคลิปนี่ก็อย่า <coughs> นั่นครับพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงก็ยังอยู่ในป่าอ้อยนี่ล่ะ ขอ <coughs> นั่นกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ย พูนพูนไปทางพู้น ออกจากป่าอ้อยก็มี บุ้ย พู้นน่ะพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด วิวดีขนาดพี่น้อง พูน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  ลุงถ่ายให้เบิ่ง พูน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  ถ่ายให้เบิ่งไปนำเนาะครับเนาะ พูนพูน แพนกล้องไปเลย อยู่ทางพู้นก็มีอีกแปลงหนึ่งเนาะครับเนาะ พู้นแปลงในแฮงงาม เขาเจ้าว่าสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ พู้น เฮ็ดอ้อยพันธุ์เนาะครับเนาะ พูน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  เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เปิด โอ้ เขาเจ้าก็แล้ว ในที่สุดเขาเจ้าก็แล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะไปแปลงใหม่ได้บาดที่นี่ โอ้ แล้ว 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 ไปแปลงใหม่ พู้น คนนับอ้อยก็ย่างนับอ้อยอยู่พู้นก็มีเนาะครับเนาะ เช็คอ้อยเช็คหยังพู้น เขาเจ้ามาเลยเห็นบ่พี่ ย่างออกมาเลย ผู้ใดก็ได้ พี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ นะครับ พู้น ทางพู้นเขาเจ้ากำลังคีบอ้อยขึ้นอยู่ก็มี มันบังต้นไม้เนาะครับเนาะ พู้น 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 เดี๋ยวลุงก็จะไปปิดกล้องอยู่แปลงใหม่พู้นเด้อครับเด้อ ตอนนี้เฮาก็ได้ 10 โมงเช้าเนาะครับเนาะ ประมาณ 10 โมงเช้านี่ล่ะ เดี๋ยวลุงก็สิไปปิดกล้องอยู่แปลงใหม่พู้นล่ะว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ในที่สุดก็มาฮอดแปลงใหม่แล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ นี่ล่ะ มาฮอดแปลงใหม่นี่ มากระท่อมร้างเขาเจ้านี่ บ้านร้างเขาเจ้านี่ โอ้ย คนนอนอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย ไก่เขาเจ้าก็มีเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ในที่สุดก็มาฮอดแปลงนี่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ล่ะนี่ เดี๋ยวคนงานก็ตามมาทีหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ บ้านร้างเขาเจ้านี่ มีแต่อยู่นี่ เห็นบ่ คนงานกำลังมาเนาะครับเนาะ คนงานเขาเจ้ากำลังมา เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ เขาเจ้ากำลังมาแล้ว รถเขาเจ้ากำลังมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงถือโอกาสปิดคลิปอยู่นี่แถวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่แปลงใหม่เนาะครับเนาะ นี่ละ นี่ละลุงขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คนงานก็กำลังมาหลายๆเนาะครับเนาะ นี่กำลังมานำกัน เห็นบ่ นี่ คนเขาเจ้ากำลังมาเนาะครับเนาะ แค่นี้ละ